สวัสดีครับผม พี จี เอ็ม Basgamer ได้ยินไหมวะ โอ้วันนี้มาเจอกันนะกับเกม Rocket League นะครับผม Rocket League นะพูดง่ายๆก็คือลีกจรวดอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มีจรวดด้วยเหรอมีแต่รถนะครับมันจะมันน่าจะเป็น Car League หรืออะไรสักอย่างเนี้ย Rocket League ฮะก็เป็นเกมมาใหม่ฮะมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คงจะเพิ่งมาแล้วกันเนี่ยแล้วก็เป็นเกมที่ ผมชอบเลย ผมก็เล่นมาสักสักสักกันนิดกันหน่อยนะครับผม เกมนี้มีเสน่ห์มากครับ พูดตรงๆเลยนะฮะชอบมากเกมนี้ก็ถือว่ามันตอบโจทย์นะฮะสำหรับคนที่แบบ อยากเล่นบอลน่ะ แต่กูก็อยากขับรถด้วยอ่ะเอามาเล่นเกมนี้เลยครับผมได้ทั้งสองอย่างฮะทั้งเล่นบอลทั้งขับรถ แต่ข้อเสียของเกมนี้คือ เซิร์ฟนะฮะไม่ได้อยู่ที่เอเชียนะครับเซิร์ฟอยู่ที่ยุโรปนะฮะซึ่ง ping ของผมเนี่ยใช้เน็ตสามสิบเมกนะฮะ ping ยังดีดไปสองร้อยเลย <laughs> แล้วถ้าใช้สิบเมกอะ เจ็ดรุ่นไม่เหยียบห้าร้อยเลยเหรอ <laughs> แต่ ping ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคอะไรมากครับ นะฮะอ้าวเฮียกูเข้ามาก็สามศูนย์แล้วเหรอเด็ดเด็ดออกได้เลยไหม ว้าย เยี่ยม เพิ่งเข้ามาก็สี่ศูนย์เลยสงัดโอ้โห จบแล้ว เล่นบอลขนาดนี้ไปขายกล้วยแขกแล้วอ่าหกศูนย์มึงเล่นกันยังไงนี่ ไม่ได้เลิศหรูอลังการวู้ ทะโอ้ย first touch อีกแล้วครับ จอดเฉยๆทำไม เฮ้ยตีลังกาเอา ไปป้องกันดีๆเพื่อน เคลียร์บอลได้คะแนนเคลียร์บอลไหมวะไม่ได้เอา โอ้ยมันเลยมันเลยมันเลยอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าใจเย็นวู้ ไปโว้ยเลี้ยงเลี้ยงเอา วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้แหละวู้เอา เฮ้ยหลบไปเพื่อน โอ้โหเป็นไงยิงลูกนี้เข้าไปเข้าไปเข้า มันมีดักมันมีคนดักเข้าเรียบร้อยอุ้ย assist บอย ดูดูด้วยครับผมส่งฮะ ดูดีๆนี่ล้อล้อหน้าซ้ายของผมนี่พยายามเอา <laughs> เอาไปสะกิดลูกบอลนะครับ ปึ้ม first touch อีกแล้ว first touch อีกแล้วกระโดดมงอีกสักทีแล้ววะ วะเอ้า ไปยิงเลยเพื่อน บู๊เอาดีมากเพื่อน ไม่เป็นไร มึงอย่าเบียดกูทำไมพวกเดียวกันนี่หอย อืมอืมเฮ้ยเอ้าแล้วกูไปดักบอลทำไมวะ What เฮ้ยอย่าให้มันเข้าโอ้โหชนยัดรุ่นเคลียร์บอลไว้เออนี่ก็เรียกว่าเคลียร์บอลแบบของจริงกองหลังอดีตกองหลังเอาเฮียเตะเข้าประตูตัวเองวะเนี่ยเฮ้ยรับการ รับ รับ เออเคลียร์บอลเอาเคลียร์เคลียร์อีท่าไหนกูวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลูกเตะของกูว้าว เอาแล้วเอาแล้วถึงตาโรนัลดินโญ่กระโดดโขกมันไป โขกอีกทีหนึ่งอะโรนัลดินโญ่ ไปอ้างชื่อเขาโดนลิขสิทธิ์อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย เอาไอ้เหี้ยติดกูกูขอโทษ เรียบร้อย ว้าว เคลียร์บอลเพื่อน เฮ้ยโอ้โหโถ โอ้โห first touch อีกแล้ว first touch อีกแล้ว เฮ้ยลูกนี้แหละกูดังเรียบร้อยวู้ ออกออกออกสื่อด้วยดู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 จังหวะกระโดดคงเอ้ยกระโดดมงไม่ใช่กระโดดคงเรียบร้อย มึงอย่าหมุนไม่มาเออ เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงได้ลบลบไป มา ลบไป บอลเป็นของอ้าวเฮียเลย one minute เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยโอ้โห มันไปได้ไงผมอุตส่าห์ดักอ่ะผมเป็นกองหลังที่ดีนะอย่ามาว่านะโว้ย ปู้เคลียร์บอลไอ้เฮียเคลียร์ตรงไหนวะเนี่ย ไม่เป็นความผิดของเรา กูขอโทษโอ้โหหลักฐานคาตา โอ้โห กูเอ้ย เฮ้ยตีลังกาวู้เอาเลยเอาเว้ยมีจังหวะสามสิบห้าวิ เอาไว้ สามสิบห้าวิ เอาวู้ วู้ ก็เลี้ยงไปเพื่อนเลี้ยงไปเพื่อน กูคอยเก็บตก อ้าวโอ้โอ้ช็อตเนี้ยแหละ กูขอ โถ่ เหนื่อยชิบ มาใหม่ได้เพื่อน มาใหม่ได้เพื่อน ประเทศอะไรวะ เจอไทยได้นะบอลไทยไปบอลดูดูดูปิงผมดิสามร้อยเจ็ดรุ่นซื้อเสื้อได้สองตัวเลย เฮ้ยปุ๊บเอ้าเลย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยดักดีๆเพื่อนดีมาก เออดีเคลียร์บอลได้ดีเพื่อนน้ำหมูมาแล้วเอากูเคลียร์ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเคลียร์บอลดีๆเพื่อนเคลียร์บอลดีๆอย่ากระโดดเยอะเพื่อนอย่ากระโดดเยอะ เฮ้ยกันเพื่อนกันไว้ ดีมากวู้ฟาดไม่ได้ช่วยเขาไม่ว่านะกูเสือกไปสั่งเขาอีก <laughs> ผมไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งนะฮะถ้าเห็นอะไรขัดหูขัดตาก็ขออภัยด้วยกูได้อีกแล้ว อ้าวเฮียไอ้ มุมกล้องอาจจะมึนหน่อย อาจจะอยากจะอ้วกแต่ไม่เป็นไรถือว่าไดเอท วู้ไปแล้วเลี้ยง กูเลี้ยง เชื่องไหม เชื่องไม่เชื่องไม่รู้โอ้ตตตกระเปียโรอ้าว เรียบร้อยดิโรนัลดินโญ่กระโดดมงอ้าวเฮีย ปู้กระโดดชิงให้เพื่อนอ้าวเพื่อนไม่รับสักคน ดูจังหวะฮะเราดูจังหวะครับจังหวะนี้ฮะก็ ก็อ้าวเฮียเลย <laughs> โอ้โหเอาเอาแล้วเอาแล้วพุ่งไปเลยเพื่อนพุ่งไปเลยเพื่อนได้ไหมเอาเฮียไม่ได้ไม่เป็นไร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 เราดูจังหวะเราดูจังหวะกูขับวน แล้วก็กระโดดตีลังกาเอาเฮียตัวกูเข้ากู โอ้โหแม่งเอาล้อหน้าโขกไปเลย touch first touch ฮะ เฮ้ยเอาเฮียเฮ้ยไอ้ส่งมาดีเพื่อนส่งมาได้ดีส่งมาได้ดีส่งอ้าวเฮียเสียมารยาท ยังไงฮะรอจังหวะรอจังหวะจังหวะนี้แหละเอาเฮียมึงชนกูทำไมเนี่ย มึงรู้ไหมกูบังคับยากแค่ไหนวะโอ้โหมึงเตะไปไหนเนี่ย อดีตกองหลังเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเป็นไงเฮ้ยไม่ได้ว่านะ โอ เอ็ม จี อะไรวะศาสตร์เขาเก่งบอย turbo boost เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอะเราต้อง first touch first touch เสร็จแล้วเลี้ยงอะเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลอ้าวอ้าวอ้าว วู้ดักไว้ได้ผมดักไว้ได้ครับ เอาไอ้เหี้ยเลยนิดเดียวต้องทำได้ เฮ้ยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย วู้มงอ้าวเหี้ย ใครมงเข้าโกกูไปมงออกทำไมวะ ออกหอยก็ถือว่าสนุกนะครับผมถึงปิงจะสามร้อยนะแต่ก็ก็ไม่ไม่โชว์ความแหลกเลยนะชนบอลก็ชนได้หรือมันแหลกวะแต่กูไม่รู้ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอาอีกสักแมตช์แล้วกันนะ เอาแล้วฮะเราเราเป็นกองหน้าที่ดีเราต้องคอยเคลียร์เคลียร์บอลกระโดดเคลียร์บอลฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเคลียร์เดี๋ยวเลย ลบเคลียร์บอลกู super save เคลียร์บอลแล้วเลี้ยงต่อเลี้ยงต่อเลี้ยงต่อเคลียร์โอ้โหโอ้โหเป็นไง วู้ ไม่ได้ฟลุกนี่จริงๆนี่ตั้งใจ ไปแล้ว อย่า อ้าวกูไม่ได้ first touch ไม่เป็นไรเออโอเคเคลียร์บอลอย่าโอเคสุดอู้ มีสิทธิ์สองศูนย์ฮะมีสิทธิ์สองศูนย์แล้วมีสิทธิ์สองศูนย์เรียบร้อยสองศูนย์ พุ่งไปแล้ว ด้วยความเร็วสูงวู้ first touch first touch ที่ไรทำไมบอลมันกระเด้งมาหาเราโอ้โหมันเลี้ยงไปแล้วมันเลี้ยงบอลไปแล้วมันเลี้ยงบอลไปแล้วกูกัน กูกันเอาเฮียเฮ้ยไปแล้วฟูดฟูด เอาหูแม่งเคลียร์บอลสัตว์เลย เอาเคลียร์แล้ว <laughs> กูขอโทษ กูขอโทษแอบ แก้ตัวผมแก้ตัวดูด้วยดูดูรถผมปล่อยเทอร์โบโคกอย่างสวยงามปุ๊กเรียบร้อยเต็มเต็มหมวก เออ เออเออลบลบไม่ให้เข้าโอ้โธ่มันฉลับได้ไง ผมอยู่ไหนวะผมทำอะไรอยู่วะ ตีลังกาทำไมอะกูตายแล้ว จบแล้วเราจะไม่เสมอเราพร้อมยิงเสมออ้าวเฮียอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิง เฮ้ยเฮ้ยกันไว้ดีๆเพื่อนกันไว้ดีๆมาเลย ไอ้หลบไป อืมอืมโหเคลียร์บอล super save อืม super save เฮ้ยไปเก็บบอลด้วยเพื่อน เฮ้ยรอไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยกันไว้เพื่อน กันไว้โอ้โห first touch เอ้ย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 บอล เคลียร์บอลออกไปโทษอุ้ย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  สามสิบวิสุดท้ายเพื่อนจัด เพื่อนจัด ไม่จัดกูจุดโทษราปรุกกี ถอยถอยเบรกกดกระโดดกูเซฟหรือกูกันหรือกูเหี้ยอะไรเนี่ย จบแล้วห้าสาม <laughs> ยังไงขอบคุณที่รับชมและติดตามยังไงติดตามกันต่อไปนะครับกับ บี จี เอ็ม Basgamer เกม Rocket League นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะฮะถ้าชอบก็แชร์เลยแล้วกันนะขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณครับผมบ๊ายบาย